แล้วที่ถามมาว่าเจ้าหน้าที่มาให้บริการนะครับ เสี่ยงกอนะครับ ก็จะบอกว่าเราเว้นระยะห่างนะครับ ระหว่าง อีป้อเปิ้ลนะครับกับเจ้าหน้าที่นะครับเนาะ เพราะฉะนั้นปลอดภัยแน่นอนนะครับเราใส่แมสนะครับ เว้นระยะห่างนะครับ เพราะถ้าบัดใส่แมสนะครับ เขาบอกเว้นระยะห่างเนาะ เวลาอู้น้ำลายสะเด็นกาอย่างเงี้ย
พี่แซม พี่แซม
พี่เห็นใช่ไหม
อืม ชื่อจริงคือเสกสรรสร้างสวนเสือ
ติดแน่นอนนะครับ
แต่เรียกพี่แซมหรือแซมสันก็ได้ตามสะดวก
ติดแน่นอนนะครับ อันนี้ติดแน่นอนนะครับ บางทีเราไปอยู่ตามตามร้านตามอย่างนะครับเราอู้กันแบบใส่แมสนะครับ มันสะเด็นใส่ถ้วยกาแฟกานะครับ
คุยไปดื่มไปได้นะ ตามสบาย อืม กาแฟเย็นชื่นหมดแล้ว สดสักที <laughs> พอดีพวกเราไม่ค่อยถนัดกาแฟ
สะเด็นใส่มือเพื่อนฝูงเขาบอกหูตัวนะครับเนาะ
คั้นน้ำส้มสดๆมาเสิร์ฟมาเสิร์ฟ
มีสิทธิ์ติดได้นะครับ แต่ พอมาให้บริการตรงนี้เราก็มีมาตรการป้องกันตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้น ไว้ใจได้นะครับเราควบคุมได้แน่นอนครับผม